สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง TeBaYo เหมือนเดิมครับผม ช่วงนี้นะครับ อ่า ก็ไม่ได้มา Review อะไรครับ แต่ว่าจะมา unboxing ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเป็นงาน Csm เหมือนเดิมนะครับ เพิ่งมาถึงครับผม จะมา Review ให้เพื่อนๆได้ดู เอ้ย ไม่ใช่ Review สิ unbox ให้ดูว่าเป็นอะไรนะครับตัวนี้อ่ะครับ เดี๋ยวเอาขึ้นมาเลยครับ ฟลับห่อ bubble มาแบบนี้นะครับ ยังไม่รู้ว่าอะไรนะ แต่กล่องก็ใหญ่ประมาณหนึ่ง คลิปนี้ขอแบบเร็วๆครับผมกรีดไปคุยไปนะครับ คลิปก่อนหน้านี้ก็เป็นการ Review ตัว Fight Excel นะครับ ใครลูกเล่นอะไรยังไง ใครยังเล่นไม่เป็นก็นะครับ ไปตามดูได้นะครับผม ผมก็จะทำเท่าที่ว่าพอเข้าใจนะ เพราะว่าเนื่องจากลูกเล่นมาเยอะมากสำหรับตัวไฟนะครับ ค่อนข้างแพ็คมาดีครับผม พี่พี่ก็แพ็คมาดี <laughs> ฟับ โอเคครับผม ตอนนี้เราแกะออกมาแล้วครับผม นี่ก็คือ Complete Selection Modification นะครับ Henshin Belt Century King Moon Driver นะครับผม หรือ Csm Shadow moon นั่นเองนะครับผม ต้องบอกก่อนว่า Shadow moon เวอร์ชันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับผม เวอร์ชันใหม่ จะไม่เหมือนกับเวอร์ชันเก่านะครับ เข็มขัดจะค่อนข้างมีความอลังการเป็นไปในยุคอนาคตมากกว่า เดี๋ยวรอดูกันดีกว่านะครับ แกะไปพร้อมกับคนดูนะ มือหนึ่ง <laughs> เออ ไอ้ยี่รู้สึกตื่นเต้น ที่ผมชอบตัวนี้ผมตามมาผมรู้สึกชอบ Shadow moon มากกว่า Black sun นะ เออ มันเท่ว่ะเฮ้ย เออ มันดูเท่กว่าพระเอกอะ <laughs> ออกไหม อ่า ออกมาแล้วครับ โอเค มือหนึ่งของจริงครับผม อืม ผมเอากล่องน้ำตาลออกก่อนนะ หน้าห่อกระดาษสามายังดีนะครับ ผมเอากระดาษสาออกก่อน อืม โอเค เก็บไว้นี่ Csm Century King Moon Driver นะครับผม หน้ากล่องข้างหน้าก่อนนี่เป็นรูป Shadow Moon นะครับ เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสอง นะครับผม อย่างเท่กล่องแม่งกิมมิกกล่องโคตรดี อ่ะ ผมจะบอกว่าถ้าเกิดใครมี Black Sun ใช่ไหม มันจะเอากล่องมาต่อกันได้นะ ต่อกันได้ เออ อะไรเงี้ย อันนั้นด้านบนครับ ด้านบนนะครับ ด้านล่างก็เป็นคำเตือนต่างๆนะครับผม ผมคิดว่ามันน่าจะเป็น Csm ตัวเดียวหรือเปล่าที่แบบมีรูป art box แบบ เออ นักแสดงใส่ไปที่กล่องด้วยไปไง เชสนี่ โนบุฮิโกะเฮียเท่ โอ้โห ในเรื่องโนบุฮิโกะก็ยังเท่ กล่องมันค่อนข้างพรีเมียมกว่าพวก Csm ทั่วไปนะ ผมมองนะ เนี่ยเป็นกล่องแบบสวมมา เออ กล่องสวมแบบนี้ แต่ชอบกิมมิคตรงที่เอานักแสดงมาใส่ด้วยไง โอเค เราจะรูดออกก่อนครับ นี่ครับ ต่อไปเป็นข้างหน้าเป็นอย่างนี้ครับผม Complete Selection Modification Century King Moon Driver กล่องสวย กล่องสวยมาก Artwork สวยจริง อ่า รอบๆกล่องก็จะมี Complete Selection อยู่มุมนี้นะครับ ตามมุม ส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นรูป Shadow Moon นะครับ ด้านนี้ ใครมี Black Sun นะครับ ก็จะรู้ว่ามันเอากล่องมาต่อกันได้นะ เป็นกิมมิคอย่างหนึ่งนะ เออ เท่ดี โอ้ย อ่า โอเค เขาก็จะแปะมาก็จะเป็นแบบนี้นะ เออ จะมีแบบฝาปิดกล่องนะครับ เป็นสีดำ นี่ manual นะครับ manual นะครับเป็นคู่มือแบบนี้มีทั้งอังกฤษญี่ปุ่นแล้วก็เกาหลีนะครับผมต้องบอกเลยตามตรงว่า คิว ซี แม่งดีกว่าไฟเยอะ <laughs> ของข้างในก็จะมีเท่านี้เลยนะนี่มีแค่เข็มขัดกับตัว driver เลยประมาณนี้โอเคเราก็จะมาดูกันที่เข็มขัดก่อนคือหัวใจหลักนะครับผม เหี้ยอันใหญ่นะเฮ้ยมีน้ำหนักมีน้ำหนักพอสมควร นะครับอันนี้เขาห่อเป็นกระดาษสามานะเออกระดาษสามา นี่แบบนี้โอ้มีห่อสองชั้นด้วย เออดูมันแน่นหนา <laughs> ไม่เหมือนไฟอ่ะเออพูดตามตรงนะโอเคครับ อ่ะเดี๋ยวเอาขึ้นมาทีละชิ้นนะครับพยายามจะแบบไปช้าๆนะครับเดี๋ยวแม่งถุงถึงขาดหมด มันแพ็คมาดีมากเลยอ่ะเออให้มันคุ้มกับราคาหน่อยมันของมันแพงอ่ะ <laughs> ฟึบ เชฟ เออของจริงสวยมากของจริงมันมีรอย damage มาให้ด้วยเป็นรอยแบบสีแบบเหมือนเหล็กถลอกอ่ะเออ นี่แบบนี้นะครับตัว King Moon Driver โอ้โหแล้วก็มีตัวเซ็นเซอร์อยู่ด้านบนตรงนี้นะ อืมกันรอยติดมาให้ด้วยเป็นเทปกันรอยนะครับผมแต่คลิปนี้ไม่ได้มาเล่นให้ดูนะคลิปนี้มา unbox ให้เพื่อนๆดูก่อน ยอมรับยอมรับสวยจริงเนี่ยอันเนี้ยโอเคชอบชอบชอบตรง damage ด้วยแหละมันมันเล่นแล้วมันดูไม่เก่าอ่ะ <laughs> นะครับต่อไปเป็นใส่เข็มขัดนะครับใส่เข็มขัดใส่เข็มขัดก็ห่อกระดาษสามานะเออกันเป็นรอยอ่ะผมเข้าใจฮะมาอ่าใส่เข็มขัดก็มี damage เหมือนกันนะเออเป็น damage เหมือนกันให้มา ถ้าเกิดถามว่าดูตำหนิดูไงดูยากเพราะมันมันมันเป็นตัวที่แบบมี damage มาด้วยไงแต่ดูจากการแพ็คแล้วดูน่าจะประณีตพอสมควรนะครับต่อไปเป็นเส้นข้างซ้ายนะครับเมื่อกี้ข้างขวานี่ข้างซ้าย นะครับเหมือนกันนะครับใหม่ๆเลยสวยๆมีสายปรับปกติของงาน Csm นะครับต่อไปก็ เป็นล็อกหลังนะครับล็อกหลังก็นะครับใส่มาปกติ นะครับล็อกหลังก็มี damage เหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่า ในเรื่องมั้งในหนังน่าจะ มี damage มากกว่านี้นะเออพวกสีเสืออะไรเงี้ยแต่อ่ะประมาณนี้โอเคละสำหรับผมคลิป unbox ก็จะมีของประมาณนี้เลยมีสายเข็มขัด มีล็อกหลังแล้วก็ตัว driver นะครับผมส่วนตัวผมค่อนข้างชอบ Shadow Moon มากกว่า Black Sun นะในเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบสอง นะเออ มันค่อนข้าง character มันดูดีอ่ะเออมันโอเคกว่านะคือชอบชอบโนโนบุฮิโกะแม่งเท่เออ <laughs> แค่นั้นเลย โอเคแล้วก็พวกเพลงประกอบในเรื่องค่อนข้างดีนะครับทำมาดี โอเคครับก็ราวๆนี้ครับสำหรับตัว Csm ตัวนี้นะครับคลิปต่อๆไปอาจจะมาทำ Review เต็มๆให้ดูครับขอไปทำการบ้านก่อนว่ามันเล่นยังไง <laughs> แล้วค่อยมา Review ให้เพื่อนๆดู โอเคครับสำหรับวันนี้ก็นะครับใครชอบคอนเทนต์นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TeBaYo ของเรานะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมครับสำหรับวันนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ see you.